<coughs> ครับ <coughs> มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็ได้พาท่านผู้ชมมาหาเก็บเห็ดแต่ตี 4ครับ ลุกหาเก็บเห็ดแต่ตี 4 เห็ดไข่ครับ นี่เห็ดไข่ หาเก็บเห็ดไข่อยู่เลาะใกล้ๆ กุฏิอาจารย์นี่แหละ <coughs> ครับ ได้หลายแล้วเนาะครับ <coughs> อยู่ใกล้กุฏิอาจารย์เพิ่นนี่ครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็โรงรถนะครับ นี่ใกล้ๆ <coughs> ต้องหาแต่เดิกครับ ถ้าหากตื่นสวยก็บ่ทันหมู่เขาเจ้านะครับเนาะ เขาเจ้ากรีดยางแล้ว เขาเจ้าก็มาเก็บคือกัน ช่วงนี้เขาเจ้ายังกรีดยางอยู่ครับ ฝนบ่ตก มื้อนี้แอดมินก็ได้มาเก็บก่อนเลยครับมื้อนี้ เห็ดกำลังสิเริ่มออกครับ วัดป่าด่านเม็ก หาเคลียร์ หา <coughs> ครับ หาเลาะเก็บเห็ดนำกันครับ เพิ่นว่าก้านเห็ดเนาะ ไต้ไฟเก็บนี่ เพิ่นว่าก้านเห็ดว่าซั่น บางคนก็ว่าไต้เห็ด บางคนก็ว่าก้านเห็ด ช่วงนี้มันกำลังจะเริ่มออกครับ ถ้าหากมันออกคักๆ นี่มันก็เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ แต่นี่มันก็ออกเป็นห่างๆ ออกเป็นระยะระยะ พุ้นครับ ดอกหนึ่งครับ แยงไฟไปมันสิเห็นเลยครับ แยงไฟไป แยงไฟไปไกลมันสิเห็น <coughs> มันเป็นขาวๆ นะครับเนาะ แยงไฟไปมันก็เห็น แยงไฟไปเห็นเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่คนก็เข้ามาแถวนี้อยู่ครับ คนยังบ่เห็นอยู่ <coughs> ที่เก็บเห็ดก็คืออาศัยแสงไฟเนาะครับเนาะ อาศัยแสงไฟ ยามคืนก็เห็นชัดคือกัน เพราะว่าไปไต่ยามคืนได้เปรียบ เพราะว่าคนบ่ทันได้ตื่นเนาะครับเนาะ คนบ่ทันได้ตื่น ถ้าคนตื่นคนก็สิมาหลาย อันนี้เฮาตื่นก่อนหมู่แล้วก็ได้เปรียบ เพราะว่าเฮามาไต่เอา ก็บ่ไกลครับ นี่อยู่ใกล้โรงรถนี่ แถวนี้ล่ะ คันยามมันออกคักหมาก็เห่าหมดคืน พระก็บ่ได้นอนคือกันครับ พระ เพราะว่าหมาสิเห่าตลอดคืนครับ ถ้าหากเห็ดออกหลายๆ นี่หมาสิเห่าอยู่ตลอดคืน เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์มันก็บ่เซาเลยครับ เห็ดก็ยังออกอยู่ หมาก็เห่าอยู่ซั่นล่ะ พระก็บ่ได้นอน ญาติโยมคือแอดนี่ล่ะ ก็บ่ได้นอนคือกัน อดนอนบ่ได้ก็ลุกมาหาเก็บคือกันนะครับ หมาเห่าหลาย <coughs> หาไปนำกันเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นว่าก้านเห็ด ก้านเห็ด ก้านเห็ด บางเทื่อบางที ลางเทื่อก็เป็นหมู่อยู่ครับ เห็ดระโงกก็ออกอยู่ครับ เห็ดระโงก ได้อยู่สามดอกครับ เห็ดระโงก มันกำลังสิเริ่มออก ถ้าหากเห็ดระโงกออกหลายๆ นี่ คนสิหลายเลยครับ คนสิมาหลาย ช่วงนี้เห็ดกำลังสิออก คนก็บ่ทันได้ฮู้ว่าเห็ดออกเนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็สิพาลุยป่า ลุยป่าเลยมื้อนี้ หม่องใดโพนใดเคยออกเนาะครับ ย่างมาใส่ แต่นี่ก็ยังทันได้ออก มันเป็นโพนครับ นี่เป็นโพน ถ้าหากมันออกมันก็เป็นหมู่ เป็นหมู่คือกันครับ เห็ดไข่ มันชอบออกอยู่รอใกล้โพน วานแอดมินก็มาเก็บแล้วทีหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเลาะอีกแถว เที่ยวสองคือเก่าครับ เมื่อวานเนี่ยมาเลาะแถวนี้แหละครับ แต่ก็ยังได้อยู่ว่างั้น เทื่อยังหลงเหลือเนาะครับเนาะ เทื่อยังหลงเหลืออีก วันนี้แอดมินก็พาหาก้านเห็ด <coughs> ครับ อันนี้ก็เห็ดไข่คือกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เห็ดไข่คือกัน มีดงัดเลย อีกตัวดอกหนึ่งอยู่ใต้ครับ ดอกหนึ่งอยู่ใต้ ดอกใหญ่ครับ นี่เอิ้นขี้กือนะครับนี่ ขี้ไก่กือมาหากินคือกันครับ จ่อกินเหง้าเลยครับนี่ พุ่นหม่นกินทั้งในเลยครับ ปันกัน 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 ครับ นี่ดอกที่สอง เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ หาไต่มันขึ้นครับ นี่ครับ นี่คู่ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นไข่เห็ดระโงกนะครับนี่ ไข่เห็ดระโงก เห็ดระโงกขาว อันนี้ก็หมากติงตังครับ นี่หมากติงตัง เก็บมาไว้เพื่อคนที่บ่ฮู้เนาะครับ หมากติงตังนี่ เขาเอิ้นหมากติงตังสุกเนาะครับเนาะ หมากติงตังสุก ซุมื้อเด็กน้อย คนวัยรุ่นซุมื้อนี่บ่ค่อยฮู้กันครับ เห็นอยู่นำป่าสุกก็สิบ่ฮู้เนาะครับ แต่ก่อนๆนี่คันเห็นนำป่าสุกแล่นใส่เลยครับ มันหลายแต่ก่อนเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี่อยากหายากอยู่หมากติงตังเพิ่นว่า ติงตัง เห็ดก็ได้หลายดอกอยู่ครับ เห็ดครับ ได้เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่กับเห็ดระโงก แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไปหาเลาะอีกเนาะครับเนาะ ครับ พ้ออีกแล้วครับ ช่วงนี้กำลังสิสว่างเนาะครับเนาะ ช่วงนี้กำลังสิสว่าง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ ช่วงนี้ก็ตี 5 แล้วครับ แจ้งแล้ว แต่ว่าหังไต่คือเก่าเนาะครับ นี่ครับ เห็ดดอกใหญ่ครับ เห็ดดอกใหญ่ เต็มคุพอดีครับ ดอกเดียวครับ เต็มหมู่เลย นี่ครับ ดอกที่สองครับ อยู่ใกล้กันเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้กัน เอาดินไปนำจั่งบ่เหี่ยวง่ายเนาะครับ มื้อนี้บอกลูกสาวมาเอาครับ มื้อนี้แอดมินก็เลยลุกมาหาเก็บไว้แต่เดิก ลูกสาวมาเอานำ ลูกสาวว่าอยากเห็ดเนาะ มื้อนี้แอดมินก็ลุกไต่แต่เดิก ลุกไต่แต่ตี 4 ดอกหนึ่งครับ ยังกินเนาะ เป็นแมงกิน แถวนี้ปีกายครับ เดี๋ยวมาเก็บเอาแถวนี้ละหลายครับ ปีกาย ผู้บ่ฮู้จักหม่องจักบ่อนเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ คันผู้ฮู้จักหม่องแล้วก็ย่างใส่หม่องเคยเอาเนาะครับเนาะ ย่างใส่หม่องเคยเอา ช่วงนี้ก็แจ้งครับ แต่ว่าหังบ่ปิดเนาะครับ ถ้าเฮาปิดมันก็อยากมืดๆ จักหน่อย ถ้าหากเฮาบ่ปิดมันก็แยงไปมันสิเห็นขาวๆ เลยครับ ยังเห็นง่ายอยู่ครับ ยังเหลียวเห็นง่ายๆ ถ้าหากเฮาบ่ปิด แยงไปมันสิขาว นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ได้หลายแล้วครับ มื้อนี้ครับ ครับ ขณะนี้ก็ปั้นพระอยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะครับ ขณะนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะครับ ปั้นองค์ใหญ่ก็ทาสี เก็บสี เก็บรายละเอียดช่วงนี้ครับ ทาสีทอง กำลังไล่สีทอง ช่วงนี้ก็ <coughs> เห็ดกำลังเริ่มออกครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังเริ่มออก ต้องเข้าป่าแต่เช้า เก็บเห็ดออกไปแล้วก็ไปกวาดตาดครับ ช่วงเก็บเห็ดออกไปก็ไปกวาดตาดตามเคยคือเก่าละ ว่าอาจารย์เพิ่นไปบิณฑบาตกลับมาก็พอดีแปน แจ้งแล้วครับ แต่ว่าหังบ่ปิดเนาะครับเนาะ แยงไปก็ ถ้าหากอยู่ไกลมันก็สิเหลียวเห็นง่าย ก็ยังพอลางๆ ครับ ช่วงนี้เห็ดออกครับ อยู่ด่านเม็กเนาะครับเนาะ เห็ดไข่เห็ดละโงกกำลังออกพอได้กินอยู่ หากผู้ใดอยากเนาะครับเนาะ ขึ้นมาเทิงพี้ละ มาหากันก็พอได้กิน ยอดไม้ครับ ยอดไม้ไร่นี่ก็หลายครับ ยอดไม้ไร่ มีคนมาหาก็ได้อยู่สุคนครับ ส่ำกินเนาะครับเนาะ ส่ำที่กินนี่บ่อึด ยอดไม้ก็หลายเพราะยอดไม้ เห็ดก็ออกหลายเพราะเห็ด ช่วงนี้ไปเป็นหน้าผาเนาะครับ ด้านนั้นก็เป็นเขื่อนของวังสามหมอครับ ช่วงนี้ทะเลหมอกกำลังสิเริ่มเข้ามาอีกแล้วครับ ทะเลหมอกครับ ทะเลหมอกกำลังสิเริ่มเข้ามาอีกแล้ว นี่ครับ นี่เห็ด เห็ดเน่า อันนี้ก็หมากเหลี่ยมครับนี่ หมากเหลี่ยมกองคุ้มๆอยู่ครับนี่ ผู้ใดอยากหมากเหลี่ยมไปผ่าเนาะครับ หมากเหลี่ยม นี่หมากเหลี่ยม เขาเอิ้นหมากเหลี่ยมเนาะครับเนาะ หมากเหลี่ยมหลาย ผู้ใดอยากได้หมากเหลี่ยมไปผ่าเนาะครับเนาะ เต็ม เต็มดินได้เป็นสอบสองสอบครับ มาเก็บเอาครับ เอาไปเสี้ยมเฮ็ดของหวานก็ได้ครับ นี่ครับ ต้นที่สอง ต้นที่สองนี่ก็เต็มคือกันครับ อีกต้นที่สองก็หลายคือกัน มีไปหมดครับ ต้นที่สองนี่ก็เต็มคือกัน ครับ ถ้าหากถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ช่องสังวาลงานปั้น ช่วงนี้ก็มาหาเห็ดเนาะครับเนาะ มาหาเห็ด ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ถ้าหากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนนี่แล้วครับเด้อ พี่พ้ออีกแล้วครับ พ้อแล้ว พ้อแล้ว หนึ่ง นี่ครับ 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 ในป่า เป็นขาวๆครับ ขาวๆทางใน กลับมาทางหลัง ด้านหลังอีกครับ นี่ครับ กลับมาด้านหลัง มันก็ยังเห็นเนาะครับ แสงไฟ ช่วงนี้เห็นแสงไฟก็ ถ้าหากตาเปล่ามันก็บ่ชัดเจนปานใดครับ ถ้าหากมีแสงไฟก็ยังพอได้อยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินนี่พาเก็บ อันนี้ก็คือเห็ด เพิ่นว่าเห็ดเพ็กดอก เห็ดเพ็ก เวลาเฮาไปต้มใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเฮาล่ะ ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะครับ ซอยดี ต้มใส่น้ำปลาร้าเฮาก็ซุบ ข้าวคั่วหัวหอมใส่เนาะครับเนาะ ข้าวคั่วหัวหอมใส่ ต้มใส่น้ำปลาร้าเฮา เพิ่นว่า เห็ดเพ็กครับ อันนี้เห็ดเพ็ก มีซุอย่างครับ เห็ดครับ เห็ดกอ เห็ดไค เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งมื้อนี้แอดก็ได้อยู่ เห็ดเผิ้งก็ได้ ได้ฮอดเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแซ่บเลยครับ แกงครับ เห็ดเพ็กนี่คันออกหลายๆ เฮาก็เก็บไปซุบ เพิ่นว่าต้มดีๆ แล้วก็ <coughs> ใส่ข้าวคั่วหัวหอม เพิ่นว่า เมื่อวานนี้แอดก็ซุบอยู่ เมื่อวานเห็ดอันเพ็กครับ เมื่อวานตอนค่ำ ย่างมาเก็บเอาตอนค่ำ ซุปแซ่บตัวครับ เห็ดเพ็ก ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมถูกอกถูกใจเนาะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้น แอดมินนี่ก็สิบ่ได้พาท่านผู้ชมไปลุ้นเลข มื้อนี้ก็มาลุ้น มาหาเห็ดเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปหาเลข มื้อนี้มาหาเห็ด เดี๋ยวมื้อว่างๆ เดี๋ยวสิหาถามเอาตัวดีนำคนที่เขาเจ้าถืกหลายงวดมาให้ท่านผู้ชมฟังนำกันเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้แอดมินก็ไปสอบถามน้าถิน น้าถินเพิ่นก็ถืกมาห้างวด เพิ่นไปเอาแม่นอนเว็น อันที่ว่าแม่นอนเว็นเนาะครับเนาะ เพิ่นถืกมาห้างวด งวดที่หกนี่ เพิ่นก็ฝันว่าแม่ชีมาบอกเพิ่น มาบอกว่าให้จับตัวเต่า มีเต่าตัวหนึ่งไต่มา ให้จับปิ้นท้องขึ้นดูว่าซั่น แม่ชีบอกว่าให้จับปิ้นท้องขึ้น เพิ่นว่าเห็น 75 เนาะครับ 57 เพิ่นว่า เห็น 57 75 เมื่อวานนี่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะ ช่วงไปสัมภาษณ์เพิ่นตอนเพิ่นเก็บลูกแม่นอนเว็นเนาะครับเนาะ เพิ่นเก็บลูกแม่นอนเว็น เพิ่นว่า 75 57 อยู่ใต้ท้องเต่าว่าซั่น ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมเอาเด้อครับเด้อ ถ้าหากว่ามันเป็นตาลุ้นก็จั่งลุ้นเนาะครับเนาะ ถ้าหากมันเข้ากันกับท่านผู้ชมฝันก็จั่งลุ้นเอานำกันหนักๆ เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็หาเฮ็ดการเฮ็ดงานยาก ลุ้นหวยรัฐบาลไปนำกัน พอได้ใช้ถ้าหากถืกเนาะครับเนาะ เฮาก็อาศัยเพิ่งหวยรัฐบาลเพิ่นนี่ล่ะ ถ้าหากเฮาบ่อาศัยเพิ่งเพิ่นก็ เฮาก็หาเฮ็ดงานก็เฮ็ดยากๆ ช่วงนี้ หากท่านผู้ชมว่ามันเข้ากันกับท่านผู้ชม หรือเฮ็ดได้มาแต่ทางไกลทางอื่น คันมันเข้ากันได้หลายตัวแล้วก็เอาโลดครับ ลุ้นคักๆ เลย ขอให้ท่านผู้ชมจงสุขีสุขังเด้อครับเด้อ สตังค์มีใช้ วิดหนี้วิดสินเนาะครับเนาะ โรคภัยก็อย่าให้มาเก็บ โรคโควิดก็ให้หนีไกล ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาคือนอง ไหลนองมาคือน้ำเนาะครับเนาะ ขอท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ